จัดกล่องสุ่มตัว shiny งบ สี่สิบเก้า บาท ซื้อเลยได้รหัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ และเข้าเกมมายังมีตัวสถานะ shiny จริงๆ MoonShop ร้านขายรหัสไก่เวลเพียง ยี่สิบเก้า บาท ไก่เพชรเริ่มต้น สามสิบเก้า บาท และไก่ mythic เริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท มีเพชรขายราคาถูกเทเข้าตัวลูกค้าได้เลย ร้านนี้พี่แนะนำลิงก์อยู่ใต้คลิปครับอ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ มาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคนโอ้โหก็มาหน้าแปลกเลยนะครับเพราะปกติผมเนี่ยก็ไม่เคยจัด tier list เลยเลยนะครับผมเออวันนี้ผมก็เลยแบบอยากจะลองจัดบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่า tier list ของผมเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับทุกคนนะฮะโอเคก็ก่อนที่ทุกคนอาจจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์เนี่ยขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go ผมขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเนี่ยเคยเล่นนะครับผมไม่กี่ตัวนะครับแล้วก็เคยแบบว่าเห็นเห็นมาบ้างหรือดูดูมาบ้างนะครับผมผมก็จะมาแบบว่าจัดเป็น tier list ของผมเองนะครับอันนี้แบบคือพูดเลยนะว่าคือมึงอ้างอิงอะไรจาก tier list ที่กูจัดไม่ได้หรอกนะ <laughs> เออเอาแบบเป็นความชอบส่วนตัวเลยนะครับทุกคนแล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวแบบล้วนๆเลยนะครับไม่ได้เอาหลักการในเกมเนี่ยมาปนเลยนะโอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่ามุมมองผมเนี่ยนะครับจะเอาตัวไหนไปใส่ tier ไหนนะครับเดี๋ยวก็มาดูกันเลยดีกว่าทุกคนมาเริ่มจากตัวแรกก่อนนะครับไอ้เจ้าตัวแรกนี่ไอ้ตัวตีไกลไงทุกคนที่ผมบอกเออ damage แรงๆอ่ะตอนนี้ผมยังไม่มีไอ้พวกแบบตัวลุงอ่ะเออมีแต่ตัว regen ใช่ไหมเออยังไม่มีตัวพวก mythic อะไรพวกนี้นะครับก็ผมให้มันอยู่แบบว่าในความคิดผมนะผมให้ A เลยนะเออผมให้ A ไปเลยนะครับสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้นะครับแต่ภาพไม่ค่อยชัดเลยเนาะเออผมให้ A เลยนะครับถือว่าตัวนี้เป็นตัวตีไกลนะครับแล้วก็แรงนะครับอืมแล้วก็เป็นตัวแรกๆที่กูได้ด้วยนะ <laughs> เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันอ้างอิงอะไรไม่ได้เลยนะครับเออทุกคนอ่าต่อไปเลยดีกว่านะฮะเจ้าแอนคิงอ๋อแอนคิงเจ้าแอนคิงนี่ตัวนี้เคยเห็นอยู่มันก็น่าจะโหดนะครับแต่มันไม่ได้ อีโว ไงใช่ไหมในรูปนี้ยังไม่ได้ อีโว นะถ้า อีโว ก็น่าจะโหดกว่านี้อืมสำหรับเจ้าแอนเหรอผมผมให้ A นะแต่ก็สูงมากกว่าไอ้ไอ้เจ้านี่นิดนึงอ่าก็น่าจะดีกว่าแหละนะครับเพราะเป็นระดับ mythic เนาะต่อไปนี่อาคาอินุเหรอใช่ไหมถ้าใช่เดี๋ยวนะอาคาอินุผมจะให้ไว้สักอ่าประมาณไหนดีว่าอืมผมให้ไป support แล้วกันถ้าจะไม่ผิดเป็นตัว support ป่าวะใช่ไหม support คือแบบว่า support นี่ผมขอรวมๆเลยนะครับไม่ว่าจะแบบว่าช่วยทีม sup ทีมนะครับแล้วก็อ่าด้านเงินนะนี่ผมจะเอาไปรวมที่ support เลยนะทุกคนโอเคน่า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 จะอันนี้แหละนะครับโอเคต่อไปเลยดีกว่าอ่าไอ้เจ้านี่ตัวเงินบวก buff นะครับโอเคผมขอให้ให้เกินมาหน่อยโอเคตัวนี้นะครับผมคิดว่าเป็นตัวที่เอ่อ buff ดีนะครับแล้วก็แบบว่าให้เงินดีนะครับเออ buff ให้ทีมเรา buff damage กี่เปอร์เซ็นต์นะยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ดีเฮ้ยเดี๋ยวนะมันบอกว่า Animal of Ice คูซันเหรอ ไม่น่าใช่คารินุคูซันไหมอืมอาจจะเป็นคูซันนะพูดผิดขออภัยนะไม่น่าจะคูซันไม่น่าใช่คารินุอะคารินุมันลาวาไม่เหรอกูมั่วแล้วต่อไปนะครับเป็นเจ้านัตสึอืมนัตสึโอ้ให้ S ดินัตสึรออะไรอ่ะไอ้นัตสึนี่เป็นตัวที่กูอยากได้ แต่กูก็ไม่เคยสุ่มได้นะครับเออผมไม่เคยสุ่มได้เลยนะสำหรับเจ้านัตสึเนี่ยคือผมอยากได้มากๆนะครับคือแบบอยากได้มากๆแต่ไม่ได้สักทีแต่กูให้มึง S ละกันเนื่องจากเคยเห็นว่าพลังมันก็สุดยอดนะแม่งเผาได้ด้วยนะเออเป็นการ burn baby burn แล้วก็ มีอะไรอีกนี่แหละนะครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ที่เห็นหลักๆก็คือมัน burn baby burn โหดนั่นเองต่อไปนะครับก็เป็นไอ้นี่ป้าไอ้มันชื่ออะไรวะผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ <laughs> เออผมเพิ่งรีวิวไปมันชื่ออะไรวะไอ้ที่ได้ได้ buff ศูนย์จุดหนึ่งที่น้องเขาไม่รีวิวนะครับเออตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่เลยนำไปเลยนะครับถ้าแบบว่ามี buff ศูนย์จุดหนึ่งก็ดี <laughs> ถ้ามี buff ศูนย์จุดหนึ่งก็ดีที่กูเคยใช้คือ buff ศูนย์จุดหนึ่งผมให้มันอยู่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมบอกแล้วนะว่าอันนี้นะครับไม่ได้อ้างอิงจากในเกมทั้งอะไรนะครับในความชอบส่วนตัวความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆนะฮะโอเคนี่นะครับถือว่าโหดนะเออตัวนี้ก็ดีนะครับแล้วมันตีเป็นวงกว้างนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบ cooldown ก็นานหน่อยนะครับตัวนี้ นานนานนานต่อไปปลูกกราฟหรอปลูกกราฟที่ผมเคยเห็นนะปลูกกราฟอ่ะผมให้เลยนี่ครับผมแต่ว่าลองจากนัดสื่อนิดนึงนะครับถ้าจำไม่ผิดปลูกกราฟนี่ไม่น่ามีพวกแบบ skill burn baby burn หรือแบบว่าติดพิษอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะผมก็ไม่เคยใช้กราฟนะแต่เคยเห็นแบบว่าคนดูมาเล่นในไลน์นะครับก็ค่อนข้าง damage แรงโหดอยู่นะครับปลูกกราฟก็โอเคลองจากนัดสื่อไปละกันต่อไปไอ้เจ้านี่หรอไอ้นี่นี่ตัวอะไรนะ เออผมก็ลืมชื่อมันติดอยู่ในปากนะครับแต่ก็ให้ B ไปละกันเนี่ยเป็นระดับ Legend นะครับ <laughs> โอเคไอ้นี่อ่ะ C นะครับมือไม่เคยเห็นนะแต่ว่าดูจากเป็นสีฟ้าแล้วก็น่าจะกากนะครับไอ้ตัว Secret อ่าตัว Secret นะครับก็อันนี้จะเป็นฮาบาคิรินะครับก็เอาไป best นะครับเออยังไงมันก็โหดอยู่แล้วล่ะพวกตัวสีแดงยังไงก็โหดนะครับต่อไปหรอไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ย
มึงใครเนี่ย
ใครวะ อันนี้ มันคือใครอะแต่ผมไม่เคยเห็นหน้ามันนะครับมันคือใครก็ไม่รู้ผมให้ระดับ อ่า S ละกันเอ้ย A ดีกว่าแต่ว่าสุดท้ายนะผมไม่เคยเห็นนะไอเวนเนี่ยผมไม่เคยได้มันนะครับผมก็ไม่รู้มันคือใครนะครับใครรู้คอมเมนต์ด้วยนะครับ ต่อไปหรอตัวนี้มันเหมือนทำไมรูปทรงมันเหมือนคิริโตะแต่มันคือตัวอะไรวะไม่รู้เหมือนกันโอเคปึ๊บนะครับนี่อ้าวแล้วผมขอเอาขึ้นมาอีกถามว่าทำไมเลเวลมันเยอะกว่า <laughs> เลเวลมันเยอะกว่าและจะเก่งกว่า damage น่าจะแรงกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเคต่อไปนะเอ้ยต่อไปไอ้นี่นี่ว่าคิซารุหรอคิซารุนะครับผมน่าจะให้ B ละกันนะครับให้ B นะครับเออแล้วกูรู้จักคิซารุมากกว่ามึงมึงมึงมาอยู่ข้างหลัง <laughs> มึงอยู่ข้างหลังนะครับเอออันนี้ซุปเปอร์ไซย่าหรือเปล่าวะน่าจะใช่หรือเปล่าไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับแต่ผมให้คิซารุอยู่นี่ละกันนะครับโอเคต่อไปมีฮอกมีฮอกหรอถ้าเรื่องของมีฮอกผมจะให้นี่แล้วก็มาหน้าสุดนะนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมชอบมีฮอกมากกว่านะครับ <laughs> ชอบมีฮอกมากกว่าตัวนี้นะครับแต่เรื่อง skill พลังอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจครับผมก็ไม่เคยใช้สองตัวนี้เหมือนกันต่อไปม็อบนะครับควยอยู่นี่ ม็อบที่ผมได้มาสุ่มครั้งเดียวได้มาแต่รู้สึกไม่มีประโยชน์นะถึง อีโวไปแล้ว damage มันก็ไม่คุ้มอยู่ดีนะครับกับการที่ใช้วางใช้วางพันแปดนะดูดิเออแต่แบบว่าพลังมึงไม่ไม่เหมาะสมกับการที่เสียเงินอัพเท่าไหร่นะครับอยู่ C ไปซะนะครับต่อไปเหรอชิโนบิเหรออันนี้น่าจะเป็นพวกนารูโตะไหมพวกนารูโตะเหรอไอ้นี่เหรอก็ให้ C ไปเลยแล้วกันอ่ะกูให้นี่กากกว่าด้วย <laughs> ไว้นี่กากกว่าด้วยนะครับโอเคต่อไปนี่ครับไอ้เจ้าหัวแดงนี่ก็ไม่เคยเห็นนะครับอืมกูให้ม็อบกากกว่าอยู่ดีนะครับอันนี้เอ่อปึ๊บนี่ประมาณนี้อ่าไม่เคยเล่นเหมือนกันต่อไปตัวนี้เหรอไอ้เจ้าตัวนี้นี่ คุ้นๆเหมือนเป็นตัวอะไรวะผมก็จำไม่ได้นะครับ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่เออแต่เนื่องจากมันอยู่ในระดับนี้ผมขอให้มาสัก A ละกันอ่ะ A แต่นำนำไอ้ตัวนี้หน่อยผมรู้สึกตัวนี้มันดูไม่ค่อยเก่งไงไม่รู้นะครับเออ <laughs> ดูไม่ค่อยเก่งยังไงก็ไม่รู้กูอ้างอิงจากหลักสูตรไหนเนี่ยต่อไปนะครับก็เป็นสุคุนะเหรอสุคุนะ อีโวนะครับผมเคยเห็นได้ใช้อยู่ก็น่าจะดีแหละเอามาอยู่ A เนาะโอเค A ด้านหน้าเลยละกันเพราะว่าผมเคยเห็นนะครับคือ skill แม่งโหดมากไม่รู้นะซูคุนะ อีโวหรือเปล่านะเออแต่ผมมองว่า skill มันเท่นะครับงั้นเอาไว้ข้างหน้าแล้วกันต่อไปซาสึเกะซาสึเกะเพิ่งรีวิวไปซาสึเกะซาสึเกะมาอยู่นี่นะครับเออนี่นี่เอาระดับประมาณนี้อ่าประมาณนี้ประมาณนี้เลยซาสึเกะ ถือว่าใช้ได้นะมันเป็นตัวที่โหดแล้วก็เอฟเฟกต์อลังการมากๆนะครับจากที่ผมเคยใช้มานี่ครับผมเออเคยเคยใช้มานะครับอันนี้แบบใช้มากับตัวเลยก็เป็นตัวที่ดีที่สุดของผมในตอนนี้แหละที่ผมมีนะครับก็เลยให้มันอยู่ A โอเคจัดไปต่อไปไอ้นี่หรอไอ้นี่เห็นเคยเห็นมาเป็น support ทีมหรือเปล่า support ที่แบบไม่ได้ตัวเงินนะแบบ damage ช่วยเพิ่มอะไรเยอะๆนะครับแต่น่าจะใช่ถ้าจำไม่ผิดโอเคผมก็เอาเอาไว้นี่แล้วกันเอาไว้สุดท้ายนะครับซึ่งแบบไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับมันมากเนาะต่อไปเจ้าบูเมอร์หรือบูมานะครับตัวให้เงินที่ดีที่สุดในเกมนะครับก็เอามาประมาณนี้เลยแล้วกันนะหรือเอานี่ไม่ได้ไม่ได้นะครับเออเอาประมาณนี้เพราะผมชอบตัวนี้มากกว่ามันมี buff นะครับแต่ตัวนี้มันก็ให้เงินดีกว่าประมาณนี้นะครับโอเคต่อไปโดนัทวอริเออร์ตัวนี้ก็น่าจะเป็นคาตาคุรินะครับแต่มัน อีโวยังวะแต่ อีโวก็โหดนะเออเขาบอก อีโวนี่ก็โหดนะแต่ไม่ อีโวมันก็โหดผมก็ให้ S ละกันนะครับเออเอ้ยมากกว่าปู่กราฟนะครับผมแต่ว่าไม่เทียบเท่านัตสึในความคิดของผมนะครับต่อไปแอนเหรอแอนแบบ secret ใช่ไหมหรือว่าตัวอะไรนี่แหละเออไว้นี่นะครับเออแล้วลองเอาไว้ข้างหน้านะเพราะว่าแม่งเวลหกสิบ <laughs> กูเลี้ยงอะไรของกูเนี่ยตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ตัวที่ผมมีผมขอให้มันอยู่ที่ A แล้วกันนะครับแต่ก็แซงหน้าตัวนี้ไปนะครับเอ้ยเดี๋ยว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  tier มั่วผมต้องเอามาแบบอ่านี่โยกมาอย่างนี้นะครับอ่านี่ไว้อย่างนี้นะครับเออเพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมมีมันมันก็โหดอยู่นะ skill มันก็แบบได้พลังมันก็พอดีนะครับเออผมรู้สึกว่ามันโหดในตัวที่ผมมีตอนนี้ก็เลยให้มันอยู่ A เนี่ยครับระดับที่สามนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็นี่นะผมประมาณนี้นะ tier list ของผมนะทุกคนมันอาจจะมั่วซั่วหน่อยนะครับแต่นี้จัดด้วยความชอบของผมเองล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ความเบียวของกู <laughs> เออแล้วก็ความอินดี้ของผมนะที่จัดมานะทุกคนไม่ได้เอาอ้างอิงแบบค่าสเกลพลังหรืออะไรในเกมแบบเยอะนะแต่จะเป็นความชอบมากกว่านะครับเออที่เอามาไว้ในตรงนี้เนาะโอเคทุกคนก็คลิปนี้เป็นประมาณนี้นะใครคิดเห็นยังไงเนี่ยก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับทุกคนเออใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาอ่านเนาะโอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะโหวันนี้ tier list ผมแบบคือมั่วมั่วมั่วมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวเจอคลิปหน้าที่ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม